ต้นทองอุไรนับหมื่นต้นและพันไม้ต่างๆอีกนับร้อยชนิดนี้นะคะก็เป็นกล้าไม้ที่ศูนย์เพาะชำกล้าไม้จังหวัดเชียงใหม่กรมป่าไม้เตรียมไว้แจกจ่ายให้กับประชาชนและหน่วยงานราชการโดยไม่มีค่าใช้จ่าย เจ้าหน้าที่ระบุว่าหลักเกณฑ์ในการขอรับกล้าไม้ผู้ขอรับกล้าไม้ต้องยื่นคำขอและมาขอรับกล้าไม้ด้วยตัวเองซึ่งประชาชนทั่วไปขอรับกล้าไม้ได้คนละไม่เกิน 5,000 ต้นต่อปีส่วนหน่วยงานราชการและองค์กรเอกชนทั่วไปขอได้หน่วยงานละไม่เกิน 20,000 ต้นต่อปีแต่หากมีโครงการปลูกต้นไม้ที่ไม่มีวัตถุประสงค์เพื่อการค้าและมีพื้นที่เป้าหมายชัดเจนสามารถขอรับกล้าไม้ได้มากกว่าคนละ 20,000 ต้นต่อปี
ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นประชาชนทั่วไปเนาะก็ค่อนข้างจะเยอะในช่วงของฤดูฝนนะคะแต่ถ้าเป็นฤดูแล้งก็ประปรายปีนี้ก็หลายพันค่ะหลายพันรายนะคะถ้าเป็นหน่วยงานราชการก็แล้วแต่โครงการเนาะว่าแต่ละหน่วยงานเขามีโครงการที่จะปลูกต้นไม้นะคะเพิ่มพื้นที่สีเขียวตรงไหนเขาก็ทำหนังสือเข้ามานะคะค่ะแล้วแต่
ครับ ครับ อืม เพราะว่าเราจะมีเจ้าหน้าที่ที่คอยให้คำแนะนำอยู่ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ
เช่นเดียวกับศูนย์เพาะชำกล้าไม้นครศรีธรรมราชอำเภอพระพรหมก็เป็นแหล่งผลิตกล้าไม้ให้กับหน่วยงานในกรมป่าไม้และกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชในการฟื้นฟูพื้นที่ป่าค่ะรวมทั้งเปิดให้ประชาชนทั่วไปสามารถขอรับกล้าไม้ได้และหน่วยงานต่างๆนำไปปลูกในพื้นที่อนุรักษ์หรือพื้นที่สาธารณะต่างๆได้โดยมิใช่การทำเพื่อธุรกิจ สำหรับพันไม้ที่มีการเพาะกล้าแจกจ่ายนั้นจะมีแผนการเพาะชำในแต่ละปีงบประมาณร้อยละกว่า 90 จะเป็นพันธุ์กล้าขนาดเล็กที่มีความสูงประมาณ 1 ฟุตบางสายพันธุ์อาจสูงประมาณ 1 เมตรเช่นกลุ่มตะเคียนทองจำปาทองยางนา มะค่าหลุมส่วนไม้ขนาดใหญ่สูงกว่า 1 เมตรนั้นไม่มีสำหรับแจกจ่ายและไม่มีการเพาะเลี้ยง